สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกท่านนะคะมื้อนี้สิมาเบิ่งช่วงบรรยากาศกินข้าวตอนเย็นนะคะ แวบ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  สวัสดีค่ะ ไปคือมั่วแถวบัดนี้ มั่วเลย กินข้าวแลงกับต้มปลาคอใหญ่ค่ะ
ต่างข้างพวก
ฮะ
แต่เตี้ยนกีดีท้ายลูก
อิหยังก่อเปงเปง หันกล้องไปหาจะได้จังสมัคร โอกาสข้าคอ นี่มึงบัดนี้
แม่บอกว่าแซ่บแซ่บใส่
มีหลักฐานส่งมาให้พ่อมนะครับว่าแซ่บแซ่บขนาดไหนนะครับ
กินข้าว แซ่บบ่แม่
สุดยอดลูกมามีไข่ด้วย ไม่ธรรมดาเลยค่ะมากินข้าวพี่น้องห้ามาสวัสดีค่ะ
แม่กบชุดผู้บ่าวดีค่ะ
ค่ะ น้องบรรยากาศยามแลงเนาะ ลูกกินหยังแม่ก็กินอันนั้นแล้วว่าซั่นบ่ได้ยากจักเม็ดค่ะ
น้องไฟน้องข้าวเจ้าสวัสดีครับพี่สิริพร มาเลยบอกสวัสดีค่ะ
ไม่นามว่าได้รับแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ขนส้วม ขนส่งกับขนส้วมแม่
มาเอิ้นเจ้าของใช้โทรศัพท์เจ้าของ
บ่แม่นแม่แม่ข่อยขนส่งเจ้าขนส้วมบ่ได้ไล่ค่ะ
คือบ่ไล่โทรศัพท์ไล่ได้แล้วนะ
อย่าฟ้าว
จ้าน้องไดมอนด์
อันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่กบสวัสดีทุกคนค่ะนะคะ ฝากช่องแม่ขนส่งด้วยนะคะ พี่น้อง
อันนี้แม่กบเด้อค่ะ
อุ้ยเอี่ยม เอี่ยมตัว
แล้วแต่สิเป็นไปทั่วเด้แม่กบ
เป็นไปทั่ว
แล้วเฒ่าเนี่ยแหละ
จ้าครับพี่น้องสวัสดีค่ะเอาฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อฝากติดตามลูกๆทุกคนกับทีมงานเพชรลำเพลินนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้พวกเขาในอยเด้อค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
แต่พระเอกอะไรเอ่ย
ไดมอนด์ลิติไกครับ สวัสดีครับ
พระเอกนะเขารู้
ไดมอนด์ลิติไก
แม่บ่ได้ยินลูกเอาไหม
ใกล้ๆหูบอกแม่
ใกล้ๆหูเลย
ใกล้ๆหูแม่ลูก เฮ้ยเที่ยวไหลเที่ยวไหลด้วยเฒ่า
ไดมอนด์ลิติไกครับผม
อันทายาทไปก่อนค่ะ
ทายาทพ่อไม้ไทยหัวใจศิลป์ครับ
อ๋อทายาทพ่อแม่ไทยเฮ้ย ทายาทพระเอกใหญ่ตัวนี้
แม่นครับผม
รอปานนี้ติค่ะใหญ่ปานนี้ละติค่ะ
ง่ายๆนะครับ
ใหญ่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 ก็เก่าหลายบ่คะ
นี่แหละพี่น้องนี่
ตามอายุครับ
ต้องไปฟังเพลงมายดาราด้วยครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวติบ้า
ส้นสูงครับส้นสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวนี่หมายความว่า
ลงจากคลิปนี่ลงจากคลิปนี่เอ้ยต้องไปพิสูจน์เลยดิ
แม่นบ่ต้องจัดนี่ต้องจัดได้แนวนี้
จัดจัดจัดตัวแมบแมบแมบ
สวัสดีแม่ลำดวนจ้า
พระเอกลิเกค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
แม่กบลำโพงสายเด้อเจอกันจ้า
เพชรขนมครับเพชรขนม
ซื้ออย่างก่อนคะ
แม่
พี่น้องยังรู้จัก
ไปปิยมินเพชรลำเพลินครับ
ไปปียมินเพชรลำเพลินเนาะ
ครับ
ชื่อว่ายังลูก
ดูดูได้พี่น้องบ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อ
ออกจากย่ำกับมา
ออกจากย่ำกับมาเฮ็ดกะลี
ชอบครับเป็นคนชอบกะหรี่
กะหรี่ปั๊บค่ะกะหรี่ปั๊บค่ะ
กะหรี่ปั๊บ
อัน
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บเลย
เลือดเลือดผู้เสือพะนะ
แม่นางว่า
รอนำเนี่ยพี่น้อง
แม่นางว่าอะไร
เสียงเดี๋ยวกินเก่งจังหน่อย แกงกันเอง ช่องนี้ช่องแกงพระเอกเด้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยูโร1 100 ยูโร3,000 บาท
อย่างเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC หรือว่าแฟนคลับของ
200
แม่คนทรงนะครับผม ฝากติดตามฝากกด
โอ้
Subscribe นะครับพี่น้องที่เข้ามาชมเราอย่าลืมแชร์ด้วยพี่น้อง ขอคนละหนึ่งแชร์สำหรับช่อง YouTube ของแม่คนพี่คนทรงเนาะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับผม
ขอบคุณแม่นางค่ะ
ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับฝากเข้าทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมพี่น้องฝากติดตามลูกๆหลานๆหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขคนขอบคุณความหักขอบคุณความแพงขอบคุณความเมตตา ขอบคุณความเอื้ออาทรเอื้ออารีต่อเฮาเราศิลปินนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินจากใจ
น้องข้าวเจ้าเป็นอีกหนึ่งคนที่ขยันแล้วก็มีหน้าที่หลาย ๆ หน้าที่อยู่ในทีมงานเพจลำเพลินของเฮาเนาะ
ครับผม
บ่ว่าจะเป็นงัวโศกโอ้โคโศก
ครับโคโศก
โคโศกค่ะ
หรือว่าพิธีกรด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้อง
แมนค่ะ
เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงผมนี่แหละครับผม
แมนค่ะพี่น้อง
นะครับเว่าบ่ถือบ่ควรวันใดหรือว่าเว้าผิดบ่อนใดพี่น้องก็ขอกราบขออภัยไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจุดเริ่มต้นนี่คือก้าวแรก
แมนค่ะให้โอกาสให้โอกาสเนาะพี่น้องเนาะคือคำว่าให้โอกาสเนาะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสของคุณพ่อมานาชัยหรือคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวด
และกับแม่พร
ครับผมที่เปิดโอกาสให้ลูกได้เฮ็ดได้ทำเนาะขอบคุณแม่พรด้วยนะครับ ขอบคุณ
อีแม่แกบอกว่าซีโอนให้
ทีมผู้บริหารว่าจะเป็นพ่อวิทูลสายจวด หรือว่าพ่อเป็นพ่อพรชัยนะครับผมนะครับ ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำสั่งสอนลูกนะครับผมก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเนาะนะครับ สิ่งใดดีพี่น้องรับไปสิ่งใดบ่ดีพี่น้องอย่าเอาไป
หาดใหญ่บ่ส่งครับ
ส่งขึ้นมาเนาะสะท้อนกลับขึ้นมาเฮาสิปรับปรุงนะคะ
ขอเป็นกระจกขอเป็นกระจก
แม่น
นะครับ
น่าจะไม่เกิน
แล้วก็ทุก EP ที่พี่น้องได้เขาชมแล้วนะพี่น้องบ่ได้ผิดพลาดบ่ได้ขาดตกบกพร่องบันใดบ่ได้บ่ถือบ่ควรต้องขอกราบประทานอภัยขอกราบขอโทษพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมหนึ่งคำติคือหนึ่งกำลังใจให้พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะห่อนะลูก
นะครับ
พี่น้องค่ะ
ขอบคุณน้องข้าวเจ้าด้วยนะคะ
ไส้ล้วนๆนะครับพี่น้องไส้ล้วนๆ
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากน้องข้าวเจ้าอีกหนึ่งคนเด้อค่ะ
นะคะ แป้งหนามากกับอ้วนบางมากค่ะ
แป้งนะ
อันนี้น้องก๊อตธนาดอนนะคะแต่ว่าหนาขึ้นไปบอซื่นค่ะลูก เป็นยังไง
ชื่นแล้วครับชื่นแล้ว
ซื่นแล้วบ่โอ้ยหมอลำกินตาขึ้นไดบุมื้อแรกสิไปอีก
อีกครึ่งตัว
ฝากด้วยพี่น้อง ฝากน้องกรธนดรอีกหนึ่งคนเลยนะคะ มีช่อง YouTube
นี่แหละครับ
ชื่อ
ก๊อตธนาดรเพชรลำเพลินครับฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับ
ค่ะฝากด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณน้องก๊อตค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ใครเอ่ย
ตัวต่ออนุชาเพชรลำเพลินครับ
ตัวต่ออนุชาทำไมหน้าใสจังเลยวันนี้
มื้อนี้หน้าใสพี่น้อง <laughs> ทาแป้งครับเรื่องนี้ <laughs> ปกติบ่ได้ทานะครับ ว่างได้แม่
เป็นตาแพงแท้ลูกมื้อนี้ก็เป็นตาแพงแท้ ฝากน้องต่อด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวอีกจักคนในเด้อครับเด้อแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ใบบักกูดนะครับ ช่องแม่ขนส่งเพชรลำเพลินด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ พระเอกหน่อยอีกผู้หนึ่ง
ครับ
EP นี้ได้รับบทอยู่ด้วยเนาะ
EP นี้ไม่ครับผมไม่แต่จะเป็นโชว์ความลำเพลินเหมือนเดิม
อ๋อโชว์ลำเพลินเนาะ
โชว์ลำเพลินเหมือนเดิมแต่พี่น้องรอติดตามครับผม
อันลำเพลินม่วนๆได้อพี่น้องน้อง
ครับ
จักหน่อยดูลูกหล่ะน้อยหนึ่งเอาน้อยหนึ่ง
มันคารีเทนเนอร์ด้วยครับพี่น้องอาจจะกองลำเพลินดังแน่นแน่นแคนตัวลอยอยู่ทั้งในเอ้ย
เล็กๆน้อยๆจากน้องต่อครับพี่น้อง
ครับ
ใครเอ่ย อันนี้สวัสดีน้องนิกกี้ค่ะ นิกกี้ธนชัย
สวัสดีครับ
คือบอกกินข้าวกับหมู
บ่ทันได้อยากครับกินใน
อาบน้ำอาบน้ำจะไปตรวจงาน
กินน้ำส้มของพี่อีฟไปครับสองแก้วก็เลยบ่ทันได้อยากกินข้าวแลงปานใดครับแล้วสิไปหากินนั่นปิ้งปลาหมึกอยู่ทางหน้าร้านจักหน่อย
พระเอกจากจังหวัดชัยภูมิอีกหนึ่งคนนะคะ ลำม่วนเด้อพี่น้อง ลำม่วนอยู่เด้ คนนี้ลำม่วนม่วนพี่น้อง ติดตามเด้อ
อันนี้ช่องแม่ส่งบ่
อันนี้ช่องแม่ค่ะ
ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ขนส่งด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ชื่อช่องว่า
ขนส่งน้อยเพชรลำเพลิน
นะครับผม บ่มี Official ติ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ
บอกลูกฟุกว่าแม่บ่มักออฟ
อ๋อ แม่บ่มักออฟ โอเคครับ
ลูกก็เลยบ่ใส่ออฟให้แม่
โอเคครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีแม่แหน่เด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากพวกเราทีมงานศิลปินทุกๆ ท่านนะครับ จั่งใดก็วันที่ 28 นี้ครับ EP ที่ 6 นะครับผม ฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเด้อ บัตรราคา 99 บาทเหมือนเดิมครับ ซื้อได้ที่เพจเพชรลำเพลินแฟนเพจครับผม จั่งใดก็รับรองความม่วนความมันก็ยังมีคือเก่าครับผม
แม่นครับพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขนส่งกะสิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณคนที่ติดตาม สับตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ มะแฟก แตงโม ชโยโฮฮิวนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ยังติดตามพวกเฮาหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ